สวยปังกินกันไม่ลง ต้าเหนิงร่วมเฟรมไอดอลซุปตาร์ลิซ่ามินนี่ เรียกว่าทำเอาแฟนคลับกรี๊ดกร๊าดกันใหญ่เลยทีเดียวค่ะ เมื่อล่าสุดนักแสดงสาวต้าเหนิงกัญญวี ได้อวดภาพร่วมเฟรมกับแก๊งเพื่อนสาวสองสาวไทย ที่เป็นถึงไอดอลเกาหลีระดับโลก อย่างน้องลิซ่าแบล็คพิงค์และมินนี่จีไอดอลโดยสาวต้าเหนิงได้โพสต์ภาพที่สาวๆทั้งสามคนถ่ายเซลฟี่หน้ากระจก แถมแต่ละคนก็สวยปังกินกันไม่ลงเลย ด้านมินนี่ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวกันว่า throwback ไม่ไหว ขณะที่แฟนๆ ต่างก็คอมเมนต์ชมทั้งสามสาวกันยกใหญ่ อาทิ โครงการต้าเหนิงชนะตลอดไป น่ารักคูณสามจบละ โคตรจะเลิศ คนสวยมารวมตัวกันเป็นลมแป๊บ พร้อมกันนี้แฟนคลับต่างก็บอกว่าชอบความสัมพันธ์ของทั้งสามสาวมาก แม้ไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ก็ช่วย support งานของกันและกันอยู่ตลอด แถมเจอกันทีไรก็มีภาพปังๆออกมาให้แฟนๆ ได้กรี๊ดกันเพียบ เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจที่แฟนๆ เห็นแล้ว ต่างก็มีความสุขไปกับสามสาวเลยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ